ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก นี่เลยร้านจอนชาวไร่ รับเติมเกมมากกว่า ห้าสิบ เกม ที่สำคัญนะ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย รับประกันทุกการเติม เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ ราคาถูกขนาดนี้ รออะไรล่ะครับ ไปจัดกันสิ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
กราบสวัสดีชาว fcmobile ทุกคนด้วยนะ วันนี้น้าซาเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดแพ็คแลกเปลี่ยนตามล่าหาน้าซา และนักเตะไอคอนบราซิลนะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ข้อเสนอฟุตบอลฤดูร้อนนะ ได้ FC กับนักเตะ ขายไม่ได้นะ ไปเลยนะ FC Point รอบนี้แสงเดียวพอ หนึ่งแสง แล้วไป ขอตัวใช้งานถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง โอ ที เอส ว่ะ อิตาลี ซี เอ เอ็ม ไอคอน โอ้ ได้เดียวปีโลเก้าแปด ไม่น่าได้ใช้นะ เดียวปีโลเนี่ย แต่มันก็สองปีนะ ซี เอ เอ็ม เนี่ย ก็กลางๆนะ ถือว่าใช้ได้ ดีกว่าได้เก้าสามนะ ไปจัดแพ็คอื่นกันต่อนะ ไปข้อเสนอประจำวัน รอบนี้สองแสงตามสูตร เดี๋ยวเราไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ หนึ่งแสงผ่านแล้ว แสงที่สองแล้วไป เฮ้ย วอล์กว่ะ รอบนี้วอล์ก อิตาลี เอส ที เอมโปลีนะเก้าสิบสี่ โอ้ยอย่างน้อยมันก็วอล์กแล้วดีกว่าได้เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสามอะ เก้าสี่มานะ สิบสี่ เอ็ม รับได้อันนี้ เราคงต้องจัดชุดรวมประจำวันต่อนะ สามแสงไป ขอน้าซาแล้วกันนะ ยูเซก็ได้ ยายาตูเล่ก็โอเคนะ แสงที่สองแล้วนะ แสงสุดท้ายแล้ว ขอตัวใช้งานนะ แล้วไป สามแสงแพงนะจ๊ะ ไปดูกัน เบลเยียม จี เค โอ้โห ซีมองมีโอเล่ โอ้ย ซีมองลงเป็นตุงเนี่ย มาทำไม ตรงปกเหลือเกิน โอ้โห แย่เลย ต่อเวลาพิเศษนะ หกพัน แต้ม ผมแลกอะไรไปเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ รอมันโหลดก่อนนะ ไล่เกลือ เกลือเกลือเลยอันนี้ เดี๋ยวเอาเป็นคูดุดแล้วกันหน้าประจำ หกพัน แต้มนะ หลอกสักเก้าทีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วไปนะ ขอแพงๆ อาร์ไน วันเดอร์ซา อือหือ แล้วตอนนี้นักเตะราคาตกด้วยนะ
Six hours later.
ผมออกไปดูตลาดมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ขอเลือกเป็นคูคูเรย่าแล้วกัน แพงสุดแล้วข้างในนี้ เดี๋ยวเราไปรับนักเตะกันนะ ไปออกไปรับ รับเข้าทีมนะ เดี๋ยวส่งลงตลาดต่อเลยแล้วไปเลยนะ ข้ามเลย เดี๋ยวข้ามเลย ข้าม ร้อยสิบแปด เอ็ม นะ ตีไปร้อยยี่สิบ น่าจะขายเลยแหละ ขายกินเลย เดี๋ยวจัดแพ็กกันต่อ ชุดรวมประจำวันไปก่อนเลยนะอะไร สองแสงไป ตามสูตร หนึ่งแสง แสงที่ สองแล้วไป สองแสง ขอดีๆ ตัวใช้งานได้ไหม โอ้ วอล์กมาทรงนี้ ไม่ได้ใช้แล้ว โอ้ย วิสคาร์ดนะ วิสคาหรือวิสคาร์ด ชื่อมันอ่านว่าอะไรใครรู้นี่คอมเมนต์บอกด้วยนะ โอ้ได้เก้าเจ็ดดีกว่าได้เก้าห้า เดี๋ยวเราแลกเปลี่ยนแต้มแรงนะ ขอตัวใช้งานนี้ได้ถึงหนึ่งร้อยหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวซ้ำที่สองแสง หนึ่งแสงผ่าน แสงที่ สองแล้วไป สองแสง วอล์กมาเป็น ที เอส โปรตุเกส เอส ที เฮ้ยเป็น แอล ดับเบิลยู อ่ะ ตัวใหญ่นะ ขอตัวใหญ่ เฮ้ย ลูกรัก นี่นี่ลูกรักนะ โอ้ยผมชอบมากกว่าปั๊ปเป้อีกนะ แอล ดับเบิลยู เก้าเก้า เนี่ย ต้องยกให้เลย ในความคิดของผมนะ อีกรหัสหนึ่งนะ ข้อเสนอฤดูร้อนนะ ไปเลยนะ FC Point ต่อสองแสงไม่ท้อ หนึ่งแสงแล้ว แสงที่ สองแล้ว ไป ขอตัวใช้งาน โอ้โห แม่งวอล์กมา โอ้โห ดับฝันกันสุดๆ โอ้ ตรงปกเหลือเกิน ทำไมอ่ะคีเวล มา ต้องแลกเปลี่ยนต่อนะ นี่ผมไปซื้อมาสามตัวลงทุนเหลือเกิน ขายได้ทั้งนั้นน่ะ ไปให้หมดเลย เก้าห้า ไม่ใช่เก้าห้า แปดห้านะ ขอซ้ำที่สองแสงเหมือนเดิม ไม่ท้อ หนึ่งแสง แสงที่ สองแล้ว ไป สองแสง วอล์กมาแล้ว สเปนอีกแล้ว อาร์ บี
หุบปาก กูไม่สนหรอกพวกมันจะเป็นใคร แต่ที่กูสนคือมึง มึง ไม่ทำอะไรเลย
โอ้ย เนี่ยหน้าเดิมๆมาอีกแล้ว โอ้คอมโบกันอีกมาสองตัว เดี๋ยวเราไปแลกใหญ่นะ ไปให้หมดเลย รอบนี้ขอเปลี่ยนเป็นสามแสงบ้างนะ หนึ่งแสง แสงที่ สอง แสงสุดท้ายแล้ว อานายนาซา ขอสองตัวนี้พอ แสงที่สามแล้ว ไป สามแสง ตัวใช้งานกูไหว้มึงนะ อี เอ โอ้ เอส ซี เฮ้ย ให้อภัยได้นะลูกอม พอข้างในได้สี่ตัวใช่ไหมถ้ามันเป็นตัวฮีโร่กับตัวตำนานอะข้างในไส้ข้างใน เอ้า ทำไมผมได้สามอะ เอ้ย จัดแพ็คต่อ ข้อเสนอ limited ขอ walk พอนะ กลับมาที่สองแสง หนึ่งแสงแล้ว แสงที่ สองแล้ว ไป walk นะ เอ้ย แล้ว walk ว่ะ walk มาแล้วเป็น อู้ แอล เอ็ม โอ้ยเก้าสามกูบอกมึงกี่รอบแล้วมึงไม่ต้อง walk อ่ะ โอ้เสนอหน้าเหลือเกินในตัวเนี้ย ซ้ำ ต่อสิ แสงเดียว หนึ่งแสงแล้ว ไป จูมันหน่อย เป็นเหรียญ เย่ มาผมก็ขอแลกเปลี่ยนต่อเลยนะ ทุ่มทุนสุดๆเป็นไง ช่องชิคเก้นแว้งนี่แม่ง โอ้ยจะทุ่มอะไรขนาดนี้เนี่ยเป็นคนอื่นเขาท้อหมดแล้วนะ หนึ่งแสง แสงที่ สอง ไป สองแสง กูไหว้มึงนะ อี เอ ขอร้อง สเปนอีกแล้ว อุ๊ยรอบนี้ไม่ใช่ดีมาคอสนะ โปรตูนนี่แม่งเข้ามาบ่อยเหมือนกัน เก้าห้า โอ้ มายังได้ลุ้นอีกรอบนึงนะ เมื่อไหร่กูจะได้ตัวโหดๆมั้งวะตัวใช้งงใช้งานเนี่ย อ่ะไปให้หมดนะเมื่อกี้เนี่ย อ่ะรอบนี้เดี๋ยวสามแสง หนึ่งแสง แสงที่ สอง แล้ว แสงที่ สาม ไป สามแสง วอล์กมาแล้ว เดนมาร์ก ซี ดี เอ็ม ก็ยังดีได้เก้าหกมา แต่กูเซ็งไงมึง ตัวใช้งาน โอ้ยข้างใน มาเดี๋ยวเราจัดแพ็กกันต่อนะ ขอเลือกเป็นข้อเสนอประจำวัน ไป โอ้เหรียญ เหรียญ ข้อเสนอประจำวันแม่งมาเป็นเหรียญเลย ไปต่อดิคอมโบกันชุดรวม หนึ่งแสง แสงที่ สองแล้ว ไป สองแสง สูตรผมเมื่อไหร่มันจะมา ขอร้อง ซี บี นั่นไง โอ้ยวีด้า ตรงปก ดวงอะไรมันจะเกลือขนาดนี้ ไปเดี๋ยวคงต้องไปแลกเปลี่ยนกันต่อ อันดับแรกผมขอไล่เกลือก่อนแล้วกันนะ ไล่ไปก่อน ไปเลยนะ นี่เราแลกใหญ่เลย นี่เอาเก้าหกเนี่ยสองตัวเอาไปแลกแม่งเลย หนึ่งแสง แสงที่ สอง สามแสงนะ แสงที่ สามตัวใช้งานไป ขอร้อง ไหว้ ไหว้กี่รอบแล้ว โอ้ กูเอาเก้าหกไปเลขเอ้ย ใครมันจะเกลือกว่ากูอีกวะถามหน่อย โอ้เห็นใครต่อใครพิมพ์มาแต่ละคน ดูพี่แล้วมีกำลังใจมากโอ้ มา สองแสงไปตามสูตรหนึ่งแสงขอตัวใช้งานอันนี้รหัสหลักด้วยนะ แสงที่สอง แล้วไป รหัสหลักนะ ไอยูโร อังกฤษ อาร์ บี Walker ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัว ใหญ่ว่ะ นี่ได้ใช้ตัวเนี้ยวอลเกอร์ โอ้ยอาหนึ่งร้อยนะ สวยเลย สุดยอดวอลเกอร์มา อีคลิปนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้โหได้วอลเกอร์มาตัวเดียวตัวใช้งานกับเลเอลอีกตัวนึงอะลูกรักผมอะ แต่ตัวอื่นหน้าเดิมๆมาบ่อยเบื่อแล้วนะ แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของผมนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ